มวลต่อปริมาตร ร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรนะคะ สารเคมีที่ใช้ในการทดลองก็จะมีแบบเดิมที่มันไม่เป็นอันตรายนะคะ ก็จะเป็นคอปเปอร์ซัลเฟตกับน้ำกลั่นนะ น้ำกลั่นนี่ไม่ใช่น้ำกลั่นที่เราเติมรถนะคะลูก น้ำกลั่นที่เราเติมแบตเตอรี่อะค่ะ ไม่ใช่ อันนี้จะเป็นน้ำกลั่นบริสุทธิ์ที่เป็นไอน้ำ เราจะเอาน้ำปกติของเราเนี่ยนะคะ ไปต้มนะ ไปต้มให้มันเกิดไอน้ำนะคะ เสร็จแล้วก็จะให้เขาควบแน่นออกมาเป็นหยดน้ำ มันจะเป็นน้ำที่บริสุทธิ์นะคะ ไม่มีแร่ธาตุ ไม่มีอะไรปะปนเลยนะคะ เป็นหยดน้ำบริสุทธิ์เลย ใช้นิยมใช้ในการทดลอง เพราะว่าเป็นน้ำที่สะอาดบริสุทธิ์นะคะ ไม่มีสารอะไรเจือปนเลยนะ อ่า เดี๋ยวคุณครูจะพาทำนะคะ <coughs> มันจะมีตาราง นี่ตาราง เขาจะมีบีกเกอร์อยู่สองบีกเกอร์นะคะ เขาจะมีบีกเกอร์อยู่สองบีกเกอร์ อ่ะ มีบีกเกอร์อยู่สองบีกเกอร์ บีกเกอร์แรกเนี่ย บีกเกอร์แรกเขาจะใส่คอปเปอร์ซัลเฟตลงไปสอง สองกรัม สองกรัม คอปเปอร์ซัลเฟต สองกรัม แล้วก็จะเติมน้ำลงไปให้มันถึงหนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะคะ เสร็จแล้วบีกเกอร์ที่สองเขาจะใส่คอปเปอร์ซัลเฟตลงไป สี่กรัม เขียนตรงนี้ดีกว่า คอปเปอร์ซัลเฟต สี่กรัม อันนี้ สอง จี สี่กรัม แล้วเติมน้ำลงไปให้ถึงปริมาตร สองร้อย มิลลิลิตร ก็คือมันก็จะเยอะกว่าบีเกอร์แรกใช่ไหมคะ แล้วก็จะสังเกตสีที่มันเกิดขึ้นนะ สังเกตสีที่มันเกิดขึ้น อ้อ อย่าลืมคนให้ละลายด้วยนะคะ สังเกตสีที่มันเกิดขึ้นนะ แล้วก็จะสรุปได้ว่านะคะ การเตรียมสารละลาย โดยละลายตัวละลายที่เป็นของแข็งในของเหลว ของแข็งของเราที่นี้คือคอปเปอร์ซัลเฟต C U S O สี่ เขียนเป็นภาษาไทยดีกว่า อ่ะ copper sulfate ของแข็งก็คือ copper sulfate นะคะ มีสถานะเป็นของแข็ง ส่วนของเหลวของเราตรงนี้ก็คือน้ำนะคะ มีสถานะเป็นของเหลวนะ นิยมระบุความเข้มข้นของสารละลายโดยบอกมวล มวลของตัวละลายที่อยู่ในสารละลาย หนึ่งร้อย หน่วย หนึ่งร้อย หน่วยหรือ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร หรือ หนึ่งร้อย ซีซี นั่นเองนะคะ โดยเราจะเรียกหน่วยนี้ว่าความเข้มข้นโดยความเข้มข้นร้อยละโดยมวลต่อปริมาตร อ่า เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างนะ <coughs> เมื่อกี้นะคะ เมื่อกี้เราจะมี copper เออ ผิดผิด เขียนผิด copper <laughs> คุณครูนี่ เริ่มเหนื่อย <laughs> อ่ะ เราจะมี copper sulfate เมื่อกี้ใช่ไหมคะ copper sulfate สองกรัม อ่า เติมน้ำลงไป หนึ่งร้อย มิลลิลิตร กับ copper อ่า คุณครูเขียนสั้นๆ สี่กรัม เติมน้ำลงไป หนึ่ง เอ้ย สองร้อย มิลลิลิตร เอาอันแรกนี้ก่อนนะคะ อันที่หนึ่งนะ ถ้าเราเขียนเป็นร้อยละโดยมวลต่อปริมาตร นั่นก็หมายความว่าในน้ำ เออไม่ใช่ ในสารละลาย ในสารละลาย หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ในสารละลาย copper sulfate ในสารละลาย copper sulfate หนึ่งร้อย มิลลิลิตร จะมี copper ไม่งงนะ สารละลาย copper ก็คือน้ำบวก copper copper sulfate นะ จุนสีนั่นเองนะคะ ชื่อภาษาไทยเขานะคะ จะมี copper sulfate อยู่ สองกรัม งงไหมคะ ถ้างงเปิดไมค์ถามคุณครูได้นะ อ้าว ส่วนอันที่สองล่ะ อันที่สอง ในสารละลาย ในสารละลาย copper copper ซัลเฟต สองร้อย มิลลิลิตร จะมี copper อยู่ คุณครูเขียนสั้นๆว่า copper นะคะ อยู่ สี่ กรัม แต่ทีนี้ แต่ทีนี้ถ้าเราจะเขียนร้อยละโดยมวล อ้าว ร้อยละโดยมวล ร้อยละเขาก็บอกอยู่แล้วใช่ไหมคะ ว่าให้คิดเป็นหน่วยแค่หนึ่งร้อยหน่วย หนึ่งร้อยหน่วยต่อปริมาตร แต่ข้อสองนี้เขามีถึง สองร้อยหน่วยปริมาตร ก็คือ สองร้อย มิลลิลิตร ใช่ไหมคะ ทีนี้มันจะมีบัญญัติหนึ่ง มันจะมีกฎอยู่กฎหนึ่งก็คือบัญญัติไตรยางศ์ อ่า เดี๋ยวคุณครูจะสอนง่ายๆนะคะ บัญ- บัญญัติไตรยางศ์ อันนี้เป็นอันรู้กันอยู่แล้วว่าเรามี copper เนี่ย สารละลาย เรามีสารละลาย copper อ่า ถ้า ถ้านะคะ มีสารละลาย copper ไม่ใช่ถ้ามีสารละลาย copper สองร้อย มิลลิลิตร จะมี copper จะมี copper อยู่ สี่ กรัม อ่า สี่ กรัม แต่ทีนี้เราจะคิดแค่ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ใช่ไหมคะ เพราะเขาถามถึงร้อยละ เออ ถ้า ถ้าสารละลาย copper หนึ่งร้อย มิลลิลิตร หนึ่งร้อย มิลลิลิตร จะมี copper อยู่กี่กรัม อ่า บัญญัติไตรยางศ์ง่ายๆค่ะ เด็กๆก็คูณ คูณ นำหนึ่งร้อยมาคูณสี่ ได้เท่าไหร่คะ ได้สี่ร้อย อ่า ตั้งไว้ก่อน เสร็จแล้วหารด้วยสองร้อย อ่า หารด้วยสองร้อยนะคะ สองร้อย อ่ะ ศูนย์ตัดศูนย์ สอง สองเป็น สอง สองเป็นสี่ เพราะฉะนั้นนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้ามี มีสารละลาย copper อยู่ สองร้อย มิลลิลิตร แล้วในสารละลายนั้นมี copper อยู่ สี่ กรัม แต่ถ้าเราคิดเป็นร้อยละใช่ไหมคะ ร้อยละเราก็หยิบมาแค่หนึ่งร้อยเดียว มาแค่ร้อยมิลลิลิตร นะ ถ้ามีสารละลาย copper หนึ่งร้อยมิลลิลิตรล่ะ จะมี copper อยู่ในนั้นกี่กรัม คำตอบเราก็คือ กี่กรัมลูก คุณครูอย่าถามเลยค่ะ <laughs> คุณครูสอนสอนมาเถอะค่ะ ใช่ไหม สองกรัม นั่นเอง นะคะ ยากไหมคะ ยากไหมบัญญัติไตรยางศ์นะคะ ง่ายๆ นะ อ่ะ เราถึงหน้าไหนกันแล้วนี่ นี่นะคะ เป็นสูตรนะ เห็นไหมลูกนะคะ ร้อยละโดยมวลเทียบบัญญัติไตรยางศ์ได้เลยนะ หรือใครจะจำสูตรตรงนี้ก็ได้ แต่คุณครูว่าเทียบบัญญัติไตรยางศ์ง่ายกว่านะคะ แล้วมันก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะ อ่า เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ เมื่อละลายจุนสีเจ็ดกรัมในน้ำ ได้สารละลายที่มีปริมาตร สองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร สารละลายที่มีความเข้มข้นนี้จะมีความเข้มข้นในหน่วยร้อยละต่อปริมาตรเท่าไหร่ อ่า ถ้าเด็กๆใช้สูตรนี้ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูทั้งในสูตรแล้วก็ทั้งในบัญญัติไตรยางศ์เนาะ ถ้าเด็กๆใช้สูตรนี้นะคะ ก็จะเป็นร้อยละ ร้อยละโดยมวล ต่อปริมาตรก็จะเท่ากับมวลของสารละลาย เอ่อ มวลของตัวละลาย มวลของตัวละลาย มวลของสารละลาย มวลของตัวละลายก็คือเจ็ด ใช่ไหม มวลของตัวละลายก็คือเจ็ด มวลของสารละลายก็คือสองร้อยห้าสิบคูณหนึ่งร้อย อ่า ตัด ศูนย์ตัดศูนย์หนึ่งตัว ก็จะเหลือสิบ ก็จะเป็นเจ็ดสิบ เจ็ดสิบหารสองร้อยห้าสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบหารยี่สิบห้า โทษทีพูดผิด <laughs> เจ็ดสิบหารยี่สิบห้าได้เท่าไหร่คะ เจ็ดสิบ ยี่สิบห้าคูณ อ่ะ ลองคูณสามดูสิ สาม ห้า สิบห้า ทดหนึ่ง สาม สองเป็นหก เป็นเจ็ดสิบห้า เกินละ ยี่สิบห้า คูณสอง ได้ห้าสิบ ลบกันเหลือ ยี่สิบ จุดเติมศูนย์ ยี่สิบห้า คูณสี่ สี่ ห้า ยี่สิบ ทดสอง สี่ สอง เป็นแปด เป็นเก้า เป็นสิบ สองจุดห้า เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะมีคอปเปอร์ซัลเฟต สองจุดห้า กรัม ดังนั้น สารละลาย คอปเปอร์ คอปเปอร์ซัลเฟต จะ จะมีคอปเปอร์อยู่ สองจุดห้า กรัม ต่อสารละลาย หนึ่งร้อย กรัม งงไหมลูก เอ้ย หนึ่งร้อย มิลลิลิตร โทษที หนึ่งร้อย มิลลิลิตร อ่า ถ้างง เปิดไมค์ถามคุณครูได้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณครูทำแบบบัญญัติไตรยางศ์ล่ะ ใช่ไหม เออ บัญญัติไตรยางศ์เรามีสารละลายอยู่ อ่า สารละลายคอปเปอร์ สารละลายคอปเปอร์ ซี ยู เอส โอ สี่ <laughs> ไม่รอดเขียนเป็นภาษาไทย มีสารละลายคอปเปอร์อยู่ สองร้อยห้าสิบ อ่า อันนี้ลูกบาศก์เซนติเมตร ซี เอ็ม กำลังสาม มันมีค่าเท่ากันนะคะ อ่า หน่วยมันเหมือนกันนะ มีค่าเท่ากันนะคะ มีสารละ อ่า มี มีคอปเปอร์อยู่ เจ็ด กรัม ถ้า ถ้ามีสารละลายคอปเปอร์อยู่ หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร จะมีคอปเปอร์อยู่กี่กรัม ก็หนึ่งร้อยนะคะ ไปคูณเจ็ดสิบ ก็ได้เป็นเจ็ดร้อยหารสองร้อยห้าสิบ ศูนย์ตัดศูนย์ก็เท่ากับ ยี่สิบห้า หารเจ็ดสิบ เหมือนเดิมใช่ไหมคะ งั้นก็ตอบ สองจุดห้า สองจุดห้า กรัม อ้าว ให้เด็กๆเลือกเอานะคะว่าจะใช้สูตรไหนนะ จะใช้เป็นเทียบบัญญัติไตรยางศ์หรือจะจำเป็นสูตรก็ได้นะคะ แล้วแต่จะเลือกใช้มันได้ด้วยกันทั้งสองแบบนะ อ่า เด็กๆคนไหนมีใครงงหรือเปล่าเอ่ย งงตรงไหนไหมลูก ฮัลโหล งงตรงไหนไหมคะ เอ้า เงียบ <laughs> หลับกันหมดแล้วมั้ง ฮะ งงตรงไหนไหมลูก งงไหม งงไหมให้คุณครูทวนอีกรอบไหมคะ หรือยังไงคะ งงไหมลูก วิวอ วิวอ ฮัลโหล เด็กๆ ตายแล้ว เงียบกันหมดเลย ได้ยินเสียงคุณครูไหมคะ มสองเอ้ย โอ้ย <laughs> อ่ะ โอเคค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบนะ จบ อ่า ร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรนะคะ จบแล้วนะคะ สวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ